หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ไอ้เหี้ยมันตื่นยังวะ เฮ้ยตื่นได้แล้วไอ้เอิร์ธตื่น โอ้ยอะไร คนจะหลับจะนอนนะอะไรนุ๊กฮะเป็นคนเหมือนกันเพื่อนคนเหมืองโอ้ยเหมืองอะไรโอ้ยเหนื่อยพอเลิกเลิกเลิกเฮ้ยเงินก็ไม่ได้แต่นะแล้วรอบนี้ตังค์ให้นอนช่วยนะเอ้ย ตังค์อะไรกันนายเอ้ย เนี่ย ได้ตังค์เชื่อเราถ้าเราเจอเพชรเนี่ยเราได้ตังค์นะเพื่อนนะจริงเหรอเออจริงนายพูดงี้3 วันนะ3 วันไรเพิ่งเมื่อวานเอง3 วันแล้วไม่เชื่อ ไม่เชื่อดู เนี่ยกล่องไม่แต่หินนะฮะ ไม่เชื่อยังไงขุดได้แต่หินหินแล้วก็หินโอ้โหจะให้เงินยังไงฮะ เออก็เจ๋งของนายนะเออแต่รอบนี้นะเราจะไปซื้อกระเป๋าเลยนะซื้อกระเป๋าเอามาต้องซื้อกระเป๋าด้วยอ่ะก็กระเป๋าไงเวลาเราเจอแร่เก็บในกระเป๋าเงี้ยพอหินไม่ใช้ก็เอาไปทิ้งเงี้ยเออนะเพื่อนนะโอ้ยนุบเอาจริงนะบ้านเราก็เล็กเล็กแค่เราหินเนี่ยไปสร้างบ้านปราสาทสร้างบ้านสร้างปราสาทได้เนี่ยเออก็จริงของนายแต่ว่าขี้เกียจสร้างอ่ะเออก็จริงนะแต่ว่าเออนั่นแหละโอเคบ้านเราไปซื้อกระเป๋ากันนะแน่ใจเหรอแล้วใครจะออกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันออกเองนะกระเป๋าราคาถูกๆนะเพื่อนนะเอาไว้เก็บแร่เพชรเก็บอะไรเงี้ยอ๋ออย่างนี้เอง ออกนายออกนะ ออกแหละโอ้ยได้ออกให้เออเยี่ยมเลยขึ้นแรง แหมที่เพื่อเอาตังค์ให้รีบไปนะเออนะเอาตังค์ให้ไม่ใช่เหรอเออไปมาเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะเดี๋ยวจะไปก่อนนะเพื่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวดิไปด้วย เฮ้ยไอ้นุ๊บไปด้วยนุ๊บโอ้โหรีบไปไหน โอ้โหก็บอกใจเย็นก่อนโอ้ยรีบเฮ้ยร้านนี้เนี่ยไอ้ร้านนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยรอก่อนเออพอดีรีบนะโทษทีเพื่อนเฮ้ยโถ่เฮ้ย อ๋อโอ้ยมากับเพื่อนหรือไงฮะนุ๊บใช่ผมมากับเพื่อนครับเออดีครับโอ้ดีวันดีเพื่อจะมาซื้อกระเป๋าใช่ไหมล่ะเออใช่ครับผมเพื่อนจ่ายครับแน่นอนเพื่อนจ่ายนะ เออแล้วมีตังค์เท่าไหร่อ่ะเออมีอยู่1 2 3เออมีแค่เหรียญนะครับ โอ้เหรียญเดียวเหรอโอ้ก็คงได้แค่อันเดียวนะเอาอันเดียวเอาแล้วไหนมันจะเรียงไงนุ๊บ <laughs> พอดีว่าลืมตัว <laughs> ขอโทษนะเพื่อนนะเอาไงนะงั้นฉันจ่ายตังค์ให้นายก่อนเอ้ยฉันจะซื้อมาก่อนหนึ่งนะให้นายถือแล้วพอฉันได้แร่เนี่ยนะฉันเอาให้นายเข้าใจไหม เดี๋ยวนะมันจะไปต่างอะไรคนใช้วะเออน่านายคิดมากนะก็แค่นายช่วยถือแร่นะถือว่าช่วยกันอ่ะก็ได้เฮ้ยโอเคตามนี้นะโอเคจ่ายตังค์มาอ๋อผมจ่ายเมื่อกี้นะอ๋อลืมไปโอเคอ๋อนี่ที่เธออ๋อครับผมนี่นะของนะอ๋อเนี่ยโอ้ เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะก่อนนะตามราคาน่านะเพื่อนนะอย่างนี้กว่าไม่มีใช้เพื่อนนะโอ้ยงั้นเหรอเฮ้ยโอ้กระเป๋าช่องโคตรเล็กเลย เถอะนานะเอาละถ้ามีตังมาก็คอยมาซื้ออันใหญ่กว่านี้นะนั่นเลยนะเอาละเราไปรีบไปหาแลกไปนะ เราคงจะเจอเพชรนะ โอเคขอโชคดีนะพอดุมมึงสองครับผมครับครับจะเจอวิชานี้
2,000 years later.
เอาล่ะเจอแรกอย่างเนี้ยแหมโอ้ยเจอเด็กแล้ววะเฮ้ยเอิร์ธ ว่ามาเก็บตรงนี้ดิเฮ้ยเดี๋ยวดิรีบเลยเฮ้ยนามาเก็บเร็วโอ้โหเก็บตามทางเพื่อนนะโอ้โหนี่ตูเป็นคนใช้นะเฮ้ยนาน่าเร็วโอ้โอเคเก็บทางก็ได้เออตรงนี้โอ้โหเยอะเยอะโอ้โหอย่าเร็วนะคนเร็วโอ้โหเฮ้ย นี่ตูไก่คนใช้อยู่เนี่ยฮะน่าเก็บเถอะนะโอ้โหเก็บเก็บก็เก็บโอ้โหจะมีกระบอกส่วนตัวแล้วก็นะเฮ้ย เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เฮ้ย อะไรตรงนั้นแหละเก็บแบบโอ้โหขุดมาเยอะนะเฮ้ยแน่นอนนะเพื่อเอาเงินไปใช้ซื้อกระเป๋าโอ้โห มันดีเยอะขนาดนะนุ๊บฮะว่า ถ้าจะเยอะขนาดนะเอาไปเลยเอาไปคนเดียวเลยเฮ้ยไปฮะอะไรเพื่อนนายไปไหนเพื่อนเฮ้ยทิ้งแม่งเอ้ย ไปไหนเพื่อนตูไม่ใช่คนใส่นะเว้ยเอ้ยแหมจะมีตังค์ซื้อแล้วก่อนนะถ้าเมื่อวานไม่หมดการซื้อขนมนะเฮ้ยของเหลือเก็บ โอเคเก็บเองก็ได้เอาวะยอมหนักก็ได้เอ้ยถือตัวหนักก็ได้เอ้ยกระเป๋าแกแล้วสละเอ้ย บอกเลยขอสักวันเจอดีไอ้หนู แม่ไม่ใช่คนใช้ เฮ้ยไปตามหาอะไรดีกว่าเชอะ เฮ้ย อ๋อเลย6ก้อนนี้คงเอาไปขายซื้อกระเป๋าได้หนึ่งเนี่ยเฮ้ย ถือเองนี่ก็เยอะ เอาละไปซื้อกระเป๋าดีกว่าไปหลอมไปซื้อดีกว่าเฮ้ยมันใครเป็นคุ้น สมชายเฮ้ยสมชายว่าไง ผมไม่เจอนานนะว่าไงอ๋อ โอ้โหห้าเหมือนเดิมเลย ไปทำอะไรมานะอ๋อ ก็ไปลงเหมืองมาแต่พอดีรู้สึกแบบอยากมีกระเป๋าส่วนตัวนะเฮ้ยเลยแบบไอ้นุ๊กก็สั่งนี่งานเลยอ๋อฉันเข้าใจนะอ๋อ การเป็นคนใช้เนี่ยมันไม่ดีมากๆเลยนะอ๋อ ใช่ไหมคือแบบโดนทั้งงานเลยเฮ้ย ก็ไปซื้อกระเป๋าใหม่นะแล้วนายมาอย่างนี้สมชาย อ๋อไม่ทำอะไรอ่ะก็แค่มาเล่นอ๋อ แต่ว่าเห็นนายลำบากอ่ะ ฉันให้สิ่งนี้นะอ๋อเดี๋ยวให้อะไรอ่ะตัวนี้สิอ๋อ เฮ้ย นี่มันกระเป๋ารุ่น Limited Edition นี่หว่าเฮ้ยอ๋อใช่แล้วอ๋อพอดีว่าได้มานะอ๋อเฮ้ยแล้วเอามาให้ดูทำไมอ่ะเขาจะให้นายยืมใช้นะอ๋อ เฮ้ยไม่เอามั้งเฮ้ยสมชายเฮ้ยของแพงนะเว้ยดูดิโหสกัดไปเลยโอ้โหดิมีแท้งน้ำด้วยลาวากับน้ำใช่แล้วอ๋อ
สามารถบรรจุน้ำได้ด้วยนะ จะพกไปไหนก็ได้นะ โอ้ยมันก็ของดีเกินแต่จะดีเหรอ อ๋อแน่นอนอ่ะมันไม่ฟรีนะอ๋อนั่นไงต้องมีการใช้งานขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยโอเคยอมก็ยอมแล้วจะให้ยืมใช้เราให้เลยก็ให้เลยก็ได้นะอ๋อแต่ว่านายอ่ะ ตัวไหมเหรอ จะให้นายอ่ะไปหาของฉันนะอ๋อ หาอะไรแบบว่าเป็นแร่ที่หายากใช่แล้วอ๋อ มันเรียกว่าแร่รูบี้อ่ะจะได้มานานแล้วอ๋อเบื่อเพชรมานานแล้วอ่ะเบื่อเพชรมานานแล้วเหรอโอเคก็ได้แล้วเอากี่เม็ดอ่ะขอสัก4-5 เม็ดนะอ๋อ มันแพงขนาดนั้นเลยรูบี้อ่ะใช่แล้วแพงกว่าเพชรหลายเท่าเลยอ่ะอ๋อ โอเคได้ โอ้ยโอเคโอ้ยขอนะเอ้ย ทุบ โอเคใส่ฮึบว้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ กล่องนี่มี pickaxe ด้วยเนี่ยใช่แล้วอ๋อ ใช่แล้วก็ดูแลดีๆหน่อยนะฮะถึงจะให้นายไปแล้วแต่ก็ดูแลมันด้วยนะฮะโอ้โหแจ่มเลยแหมมีทั้งน้ำลาวาไหนดีมีอะไรบ้างโอ้ย สามารถตักน้ำใช้ได้เนี่ยใช่แล้วอ๋อมีไม้พร้อมด้วยโอ้ย pickaxe นี่แม่แจ่มเลยดาบด้วยโอ้โห ใช่แล้วอ๋อ เอาป้องกันตัวนะฮะขอโชคดีนะฮะได้เลยสมชายจะไม่มีหวังเนี่ยเอ้ยจะหา ruby ได้เลยเอาละเดี๋ยวมาเฮ้ยในกระเป๋าแล้วอุ้ยเก็บแร่สบายเพลินๆเอาละทีนี้ ต้องมาลองทดสอบเจ้า pickaxe ดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง เฮ้ย เอาละลองดีกว่า ไปทางไอ้นุ๊บดีกว่า อยู่ไอ้นุ๊บรู้สึกแล้วอยู่แล้วรู้สึกใช้งานไปละอุ้ยทุยบ๊ายบาย ใครเมื่อกี้ใครมาวะเปล่าโอเค เอานะรอดีกว่า pickaxe นี้โอ้ ปากพร้อมอุ้ยชิบ โอ้ขุดทีขึ้นสูงเลยโอ้ โอ้ ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหนี่เลย pickaxe นี่ แจ่มจริงเลยโอ้โห เฮ้ย โอ้ทีนี้ถ้าเราขุดไปแล้วก็อุ้ย ขุดลงไปเฮ้ยจุ๊บต้องเจอเพชรแน่ๆนอนเลยขอ ruby ขอเพชรได้ ภารกิจเราก็แค่หา ruby ให้กลับโอ้ยอะไรเนี่ย นี่ได้อะไร อะไรไม่รู้แต่ต้องการคือ ruby ถ้าไปได้ ruby มาแล้วก็ ภารกิจเสร็จสิ้นล่วงแน่ เอาละเอาละไหนคนนี้ขอหน่อย กระเป๋ามันดีเองแม่รุ่น limited edition ด้วย โอ้ขึ้นสูงมากมาย ขุดทีเป็นรู โหลุกไปแล้วเพื่อน อึบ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  โอเค เอาละอีกสักหน่อยกันอีกหน่อย อึบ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 เฮ้ย stone โอเคเฮ้ยอะไรเฮ้ยแร่อะไรเมื่อกี้ มันตาฝาดฝาด อึบอึบอึบโอเคเอาละตอนนี้ดีกว่า ยาวๆจ้า มีไหมเฮ้ยยังไง ruby โอ้โห เอาละเก็บใส่เลย ruby อะไรรู้สำคัญตอนเก็บไว้ก่อน แหมขอ ruby หน่อยครับ ruby อุ้ยเพชรโอ้โหโอ้โหเวทอุ้ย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 โอ้ยรวยแล้วรวยแล้วโอ้ยรวยแล้วรวยแล้วอุ้ย ruby อันนึงนี่แหละอีกแค่3-4เม็ดเท่านั้นแหละ อีกนี่อุ้ยอุ้ยอีกเม็ดนึง แจมสุดๆไปเลย เอาละทิ้งก่อนอะไรจะเป็นทิ้งก่อน อะไรไม่รู้ทิ้งก่อนแม่ไม่จำเป็น ทิ้งทิ้งไปทิ้งทิ้งไป แม่ขอจะเป็น ต่อดีกว่า ขอ ruby อีกหน่อย ruby ruby จังหวะนี้ แหมโอ้โหเฮ้ยนี่ไง ruby แจมสุดๆไปเลยอุ้ยอุ้ยครบแล้วเนี่ยเฮ้ย คอยหน่อยนะคอยหน่อยอีกหน่อยแล้วอีกหน่อยนี่อีกหน่อย โอ้ยอีกหน่อยโอ้ยได้อีกแล้วโอ้ โห ไหนดิได้เม็ดโอ้ย4เม็ดครบ7เม็ด ถือว่าแถมให้กับกันอุ้ยแถมอุ้ยอีกแล้วโอ้ย แม่ขอมันหายากแต่หางี้ง่ายง่าย เงี้ยวรถไถไถไถรถไถรถไถ แหม กระเป๋ามันดีดิอุ้ยเจอแล้วเจอโอ้เจอแล้วโอ้ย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  ruby 10เม็ดโอเค เปิดแล้วจ้าไม่อยู่แล้วโอ้ยเพชร เยอะมากมายว่าแต่ทางขึ้นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ทางขึ้นอยู่ไหนเอ๊ะโอเคทางไหนวะไหนเอ้า เอาไงแล้วโอ้โห กลับไปทางขึ้น ได้ยังไงได้ไง แหมลืมมันขึ้นนี่จบไปเอาละ เอาละเอาไปให้คุณสมชายดีกว่าแหมใจดีจังเลยคุณสมชายนี่แหม เอาละรีบไปคืนดีกว่า
ฮัลโหลไอเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยมันต้นหินมันบางชันเอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยได้เสียงนู้นว่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย มันอยู่ใกล้เองเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งก่อน อะไรดาบโอเคดาบโอเคดาบดาบโอเคนี่ เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวะเฮ้ย
เฮ้ยตอนมันต้นหินจัดการกันด้วย
เฮ้ยมันหินนะเฮ้ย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 อย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ยโอ้ โห ดาบมังกรโอ้โห แอปเปิลทองสมชายคนรวยเอาละไม่กลัวเว้ยกระเป๋าเพชรกับดาบมังกรมาแล้วเอ้ยโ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 อ้ยมันหินมันหินนะมันหินนะ โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
ไอเอิร์ธช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยได้ช่วยอยู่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 โอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษอะไร
ขอโทษที่เอาไปใช้นายเป็นกระเป๋าเดินขึ้นที่ขอโทษขอโทษ
อ๋อขอโทษอะไรฮะ
ขอโทษจริงๆจะเริ่มตึงผิดเพื่อนนะเขาจะขอโทษนะเพื่อนนะ
โอเคไม่เป็นไร
แล้วนายไปเอากระเป๋าใครมา
อ๋อ ยืมสมชายมา
สมชายอีกแล้วเหรอเฮ้ยสมชายมันรวยจังเลยนะฮะ แต่ก็ดีนะขอบคุณฉันนะเพื่อนนะฉันจะไม่ใช้นายต่อไปนะจริงๆนะ
จริงเหรอ
เออจริงๆฉันไม่ใช้นายต่อไปเลยนะฉันจะช่วยนายเอง
ช่วยยังไงอ่ะ
ก็นะ ฉันจะให้ของทุกอย่างให้กับนายเลย
ไม่ต้องอ่ะตอนนี้มีทุกอย่างแล้ว
ฮะจริงดิ
จริงเดี๋ยวให้ดูนี่
ไหนไหนไหนโอ้เฮ้ยเพชรนี่นะ เออใช่เพชร โอ้โหของโคตรดีแบ่งหน่อย เอาไม่ให้หายดิ เออเพื่อนไงเพื่อน ต่อยเป็นเพื่อนจริงแต่เดือดเองนะบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวเลยแหม่ สมชายขอบคุณมากเลยแต่แก้แค้นด้วย double yes เราไปคืนสมชายดีกว่า เอาละได้เวลาไปคืนแล้ว ได้เวลาจากลาสิเนี่ยอยากใช้อยู่เลยกระเป๋านี่ โอเคสัญญาคือสัญญา เออสมชายว่าไง ได้มาแล้วเหรอ ได้มาแล้วนี่ไงตามสัญญาเอาเลย แล้วกระเป๋าก็ด้วย โอ้ยรูบี้มันช่างสวยเหลือเกิน ใช่ไหมก็สวยแต่ว่ากระเป๋าในสวยกว่ากระเป๋าเหรอเอาไปเลยเอาให้เหรอใช่แล้วฉันต้องแค่กับ ต้องการรูบี้นะ ต้องการรูบี้แค่นี้เหรอแล้วของทุกอย่างเอาไปเลยฮะไม่ค่อยมีค่าสำหรับฉันนะ ถือว่าให้เพื่อนไปแล้วกัน โหสมชายนายโคตรคนดีเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูนี่นะ อะไรเฮ้ยลายมังกรเฮ้ย นี่มันรุ่นหายากนี่ว่ะเชื่อแล้ว ฉันนั้นน่าสะสมนะ เริ่มทุกอย่างนะ ลายเพชรหาไงจะตายไป แค่เอาเพชรมาถูถูก็เป็นกระเป๋าเพชรแล้วอ่ะ มันก็จริงแต่โอ้โหลายมังกรโคตรเท่แน่นอนว่าของนี่เป็นชุดมังกรปีกมังกรเงี้ยโอ้ว้าว โอ้ขนาดเลยโอ้ ขอบใจมากนะเอิร์ธนะอ๋อไม่เป็นไร ขอบคุณจริงเลยงั้นไปก่อนนะไม่เป็นไรเราช่วยกันได้นะโอ้โหช่วยกันได้ ขอบคุณ <laughs> บุญคุณนี้จะไม่ลืมเลยอุ้ยนี่กระเป๋าสุดเท่เลย สุดยอดจริงๆขอบคุณมากเลยสมชายเอ้ย